แคนดี้ ผู้ชายคือเป้าหมาย แต่ความสวยนี้นัมเบอร์วัน แซนดี้ สาวงั้นสุดในตำบล คุณพ่อสมชาย ความหล่อยืนหนึ่ง ความนิ่งยืนร้อย เจ๊จ่อยเรื่องตัวเองไม่สนใจสนใจแต่เรื่องคนอื่น ปากเนี่ยแซ่บนัมเบอร์วันในตำบล ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีโดย อัดณัฐปกรณ์ เฮ้ยแคนดี้ฉันเบื่อมาก จะไปเที่ยวกันไหมเดี๋ยวฉันพาไปไปเผาฟิลเงี้ยเออ
แกฉันต้องขอพ่อก่อนนะดิ
โอ๊ยไม่ต้องขอหรอก ฉันรู้ว่าหล่อนไปได้อยู่แล้ว
ไม่ขอไม่ได้ แกรู้ไหมพ่อฉันโหดขนาดไหน
โอ๊ยงั้นแกรอไปขอพ่อแล้วกัน ถ้าไปได้ก็ไปได้นะ เออ
อืม คุณพ่อคะหนูขอไปเที่ยวกับแซนดี้ได้ไหมคะ
ไม่ พ่อไม่อนุญาต
ถ้าไม่ให้ไปงั้นหนูเข้านอนก่อนนะ ฉันว่าฉันต้อง เฮ้ยฉันต้องทักบอกแซนดี้แล้วกี่โมงแล้วเนี่ย สายแล้วด้วย น่ะมันยังไม่ทักมาเลยอ่ะ สงสัยน่าจะขับรถอยู่
ลองยาได้ไหม ไปไหนกันนะ นี่สมชาย แกรู้ไหมว่าลูกแกไปเที่ยวตอนคืนแกรู้บ้างไหม
เหรอ ฉันไม่ให้ยันไปนะ
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ย โอ้ my god ฉันเจ็บมากเลย แกเจ็บไหมเนี่ย
เกิดเรื่องแล้วฉันจะต้องรีบไปบอกสมชายอยู่นี่แหละ นี่สมชายแกรู้ไหมว่าลูกแกเกิดอุบัติเหตุ
ฮะ ลูกฉันเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ใช่ แกต้องไปดูอยู่นี้เลยไป
โอเค
พ่อหนูขอโทษนะที่ไม่เชื่อฟังพ่อตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรลูก คนเป็นพ่อย่อมให้อภัยได้เสมอ